สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag EP ที่ 495 ค่ะ Hashtag ของเราในวันนี้เป็นเรื่องราวคดีดังคดีใหญ่ในวงการนักการเมืองค่ะ กับเรื่องราวของสวคนหนึ่งที่ถูกคุณรังสิมันต์โรมอภิปรายว่าเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติ สวอุปกิตนั่นเอง และวันนี้ปปส.ก็มีคำสั่งอายัดทรัพย์ของสวอุปกิตเพิ่ม รวมเป็นมูลค่ากว่า 282 ล้านบาทแล้ว หลังพบว่าสวอุปกิตมีความเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดจริงค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นของคดีนี้มันเป็นยังไง คดีมันดำเนินไปในทิศทางไหน คุณรังสิมันต์โรมโดนฟ้อง100 ล้านเพราะอะไร เราก็ไปฟังสรุปทั้งหมดได้ใน #สวอุปกิตค่ะ และคลิปนี้ก็ได้รับการสนับสนุนโดย OPHTUS แว่นกรองแสงสีฟ้าคนดีคนเดิมค่ะ แว่นกรองแสงที่สามารถช่วยลดอาการตาเมื่อยตาล้าจากการใช้จอได้ ไม่ว่าจะเป็นจอคอมหรือว่าจอมือถือ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ Facebook ของ OPHTUS นะคะ หรือว่าจะลองเข้าไปดูตัวแว่นจริงๆก่อนก็ได้บนสถานี BTS 3 สาขา อโศก ศาลาแดง หมอชิต หรือจะไปดูที่ช็อปที่สยามสแควร์ซอย 5 ก็ได้นะ และอย่าลืมใช้โค้ด Nailname เพื่อรับส่วนลดกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับประวัติของสวคนนี้กันสักเล็กน้อยค่ะ สวอุปกิตปาจาริยังกูล เป็นลูกชายของนายอุปดิษฐ์ปาจาริยังกูล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ 3 สมัย เคยสมรสกับคุณปรินาไกรคุปนะคะ แล้วก็มีบุตรด้วยกัน 3 คน เคยเป็นข้าราชการของกระทรวงต่างประเทศค่ะ ก่อนที่จะลาออกมาทำธุรกิจชายแดน กลายเป็นนักธุรกิจชายแดน ได้รับตำแหน่งในบริษัทข้ามชาติสำคัญสำคัญต่างๆ มากมาย ก่อนที่จะมาลาออกเพื่อเป็นสวในปี 62 ค่ะ โดยคนที่สรรหาเข้ามาก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ มีทรัพย์สินที่แจ้งเอาไว้นะคะ ประมาณ 1,774 ล้านบาทค่ะ ตอนอภิปรายเนี่ยคุณรังสิมันต์โรมเรียกสวอุปกิตว่าสวทรงเอนะคะ ซึ่ง A ในที่นี้ก็คาดว่าน่าจะย่อมาจากคำว่าเอเย่นนะ แล้วเรื่องราวของสวทรงเอมันเริ่มมาได้ยังไงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 66 ค่ะ เป็นการอภิปรายทั่วไปครั้งสุดท้ายของสมัยประชุม คุณรังสิมันต์โรมจากพรรคก้าวไกลได้ขึ้นมาอภิปรายว่า มีสวคนหนึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายค้ายาเสพติดข้ามชาติและการฟอกเงิน คุณโรมอธิบายให้ฟังว่าก่อนหน้านี้มีการจับเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดในไทยค่ะ เป็นเครือข่ายที่เขารับยาเสพติดมาจากพม่าแล้วก็มาขายต่อให้คนไทย ที่น่าสนใจคือวิธีจ่ายเงินค่ะ เวลาที่เขาซื้อยาเสพติดแล้วจ่ายเงินให้คนพม่าเนี่ย เขาไม่จ่ายเงินกันตรงๆนะ ไม่งั้นมันมีเส้นทางทางการเงินตรวจสอบได้ใช่ปะ สิ่งที่ผู้ค้ารายนี้ทำก็คือ เขาจะซื้อไฟฟ้าจากการไฟฟ้าแม่สายค่ะ แล้วจากนั้นก็ให้การไฟฟ้าแม่สายเนี่ยส่งไฟฟ้าไปที่พม่า แล้วคนที่ฝั่งพม่าเนี่ยก็เอาไฟฟ้าตรงนี้ไปขายเป็นเงินสดเข้ากระเป๋าของผู้ค้ายาเสพติดอีกที ก็เป็นวิธีการเลี่ยงเส้นทางการเงินนะคะ ซึ่งเราฟังแล้วรู้สึกว่าแม่งเมพมากเลยอะสวอุปกิตมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ตรงที่บริษัทที่เป็นตัวกลางการฟอกเงินโดยการทำเรื่องซื้อขายไฟฟ้าเนี่ยเป็นบริษัทของนอมินีคุณอุปกิตค่ะคำว่านอมินีคืออะไร คือตัวแทน คือคุณอุปกิตไม่ได้มีชื่อเป็นเจ้าของหรือกรรมการที่เกี่ยวข้องกับบริษัทนี้ แต่ว่าคนที่มีชื่อเป็นเจ้าของบริษัทเวลาที่เขาจะทำอะไรเนี่ย เขาจะต้องมีการรายงานคุณอุปกิตก่อน หรือว่าเวลาที่จะตัดสินใจอะไรใหญ่ๆ ก็จะต้องมีการไปซักถามคุณอุปกิตก่อนนะคะ ก็คือเหมือนคุณอุปกิตเป็นเจ้าของบริษัทตัวจริงนั่นแหละ มีนอมินีเป็นแค่หุ่นเชิดเฉยๆ โดยเรื่องนี้มีหลักฐานเป็นข้อความการสนทนาระหว่างคุณอุปกิตกับนอมินีค่ะ หลังจากที่ตำรวจสืบทราบเรื่องนี้เขาก็ได้มีการออกหมายจับคุณอุปกิตในวันที่ 3 ตุลาคมปี 65 ด้วยข้อหาความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดและการฟอกเงิน เรื่องตลกก็คือศาลอนุมัติหมายจับตอนเช้าแล้วก็ถอนหมายจับตอนบ่ายค่ะโดยอ้างว่าคุณอุปกิตเนี่ยเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคนใหญ่คนโตเป็นบุคคลสำคัญดังนั้นควรจะออกเป็นหมายเรียกก่อนแล้วถ้า15วันเรียกแล้วไม่มาถึงจะค่อยออกเป็นหมายจับนะแต่ว่าสุดท้ายค่ะคุณอุปกิตก็ไม่เคยถูกออกหมายเรียกหรือหมายจับแต่อย่างใดโดยเรื่องนี้คุณรังสิมันต์โรมสันนิษฐานว่าเป็นเพราะคุณอุปกิตเนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินที่ตั้งของพรรครวมไทยสร้างชาติในซอยอารีดังนั้นคุณประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องปกป้องคุณอุปกิตแบบสุดฤทธิ์อยู่แล้วเพราะว่าเขามีผลประโยชน์แก่กันและกันอยู่นะอันนี้ก็คือข้อมูลที่คุณโรมอภิปรายในสภาค่ะซึ่งหลังจากที่คุณโรมเข้าไปอภิปรายสวอุปกิตในสภาได้แค่วันเดียวนะคะวันรุ่งขึ้นคุณอุปกิตก็ได้ฟ้องคุณรังสิมันต์โรมในความผิดฐานหมิ่นประมาทเรื่องที่คุณรังสิมันต์โรมอภิปรายแล้วพาดพิงถึงชื่อคุณอุปกิตโดยบอกว่าสิ่งที่คุณโรมพูดเนี่ยเป็นความเท็จแล้วก็ทำให้ตนเองเสียชื่อเสียงก็มีการฟ้องคุณโรมไป100 ล้านบาทค่ะแต่คุณอุปกิตก็ไม่ได้ฟ้องคุณโรมแค่คนเดียวนะคะเขามีการฟ้องนักข่าวแล้วก็นายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมในข้อหาเดียวกันอีกคนละ50 ล้านบาทด้วยจากนั้นค่ะวันที่ 11 มีนาปี 66 คุณโรมก็ได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเกี่ยวกับการถอนหมายจับของคุณอุปกิตค่ะว่าสิ่งนี้มีเลสไนมากๆโดยสิ่งที่คุณโรมทำก็คือมีการเผยแพร่จดหมายเป็นจดหมายที่ตำรวจเจ้าของคดีเนี่ยเขียนถึงกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมนะคะในจดหมายก็พูดถึงเหตุการณ์การออกหมายจับแล้วก็เหตุการณ์การถอนหมายจับค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยสรุปเนื้อความในจดหมายก็คือหลังจากที่ทำการจับกุมผู้ต้องหายาเสพติดแล้วมีผู้ต้องหาบางส่วนให้การว่าสวอุปกิตเป็นผู้มีความเกี่ยวข้องในกระบวนการของตนแต่ในระหว่างทำคดีตนได้รับการติดต่อจากนายตำรวจระดับสูงให้ตัดพยานหลักฐานที่เกี่ยวกับสวอุปกิตออกจากคดีแต่ว่าตนไม่ได้ทำตามต่อมาวันที่3ตุลาตนแล้วก็ทีมก็เลยได้นำหลักฐานที่เกี่ยวข้องไปยื่นต่อศาลอาญาเพื่อขอหมายจับสวอุปกิตในความผิดร้ายแรงเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและการฟอกเงินโดยมีการขอหมายค้นเพื่อขอเข้าจับกุมสวอุปกิตในวันที่4ตุลาและในคำร้องมีการระบุชัดเจนว่าคุณอุปกิตเนี่ยเป็นสวนะจากนั้นศาลก็ได้อนุมัติหมายจับตอน 11 โมงค่ะอนุมัติทั้งหมายจับแล้วก็หมายค้นเลยโดยเป็นการขอหมายจับนอกสมัยประชุมสภานะคะการที่เป็นการออกหมายจับนอกสมัยประชุมสภาคืออะไร คือสวกับสสเนี่ยเขาจะได้รับเอกสิทธิ์ในการคุ้มครองในสมัยประชุมสภา คือว่าหากมันอยู่ในระหว่างการเปิดประชุมสภาอยู่ตำรวจจะไม่สามารถเรียกสวหรือสสเข้าไปสอบสวนสืบสวนให้ปากคำใดๆได้นะคะ ถ้าไม่ได้รับความเห็นชอบจากสว กฎนี้มีขึ้นมาเพื่อความต่อเนื่องในการทำงานของสภาค่ะ แต่ว่าในช่วงวันที่ 3 ตุลาที่ตำรวจเขาไปขอหมายจับอะตอนนั้นมันเป็นช่วงปิดประชุมสภานะคะ นั่นหมายความว่าตำรวจสามารถบุกจับกุมสวอุปกิตได้เลย โดยไม่ต้องผ่านความเห็นชอบจากสว แต่สุดท้ายพอคดีมันถูกดึงมาเรื่อยๆอ่ะ มันทำให้มีการเปิดสมัยประชุมสภา แล้วก็คุณอุปกิตก็ได้รับสิทธิคุ้มครองตรงนี้กลับไปนะคะ หลังจากได้รับหมายจับเรียบร้อยค่ะ คุณตำรวจก็เดินทางกลับ แต่ว่าตอนบ่ายโมงครึ่งเขาได้รับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ศาลให้นำหมายจับตัวจริงกลับไปที่ศาลค่ะ แล้วเจ้าหน้าที่ก็บอกให้เขาและทีมงานขึ้นไปพบกับรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาที่ชื่อว่าอรรถการฟูเจริญ ถ้าใครติดตามการเมืองของม็อบก็อาจจะคุ้นชื่อผู้พิพากษาคนนี้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะเขาเป็นผู้พิพากษาที่ ไม่อนุมัติให้มีการประกันตัวผู้ต้องหาคดีจากการชุมนุมหลายๆคดีรวมถึงคดีทางการเมืองบ่อยๆค่ะในระหว่างนั้นเนี่ยเขาได้รับโทรศัพท์จากอดีตผู้บังคับบัญชาโทรมาถามว่าทำไมถึงออกหมายจับสวอุปกิตซึ่งตำรวจก็ยืนยันไปว่าก็มันมีหลักฐานเขาก็แค่ทำตามหน้าที่ตอนที่ไปพบผู้พิพากษาอรรถการในห้องเนี่ยมีอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญานั่งอยู่ด้วยนะคะคุณอรรถการก็ต่อว่าคุณตำรวจเลยค่ะว่าทำไมถึงออกหมายจับสวกล่าวหาว่าคุณตำรวจอะคิดจะล้มล้างอำนาจนิติบัญญัติของประเทศใช้ดุลพินิจของตัวเองโดยไม่ชอบในการออกหมายจับสวที่ไม่มีพฤติการหลบหนีคุณตำรวจก็ตอบไปว่าคดีนี้มีโทษสูงถึงประหารชีวิตและคนที่เป็นสวเนี่ยจะต้องได้รับโทษมากกว่าปกติก็เลยออกหมายจับไปค่ะก่อนที่จะถูกสอบถามว่าเนี่ยเป็นตำรวจที่เกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้เป็นคนทำคดีนี้จริงๆหรือเปล่าซึ่งสุดท้ายเขาก็เป็นคนทำคดีนี้จริงๆมันก็เลยแบบเถียงไม่ได้นะต่อมาคุณอรรถการก็ได้ต่อว่าตำรวจต่อค่ะว่าเป็นตำรวจที่ไม่มีวินัยไม่แต่งเครื่องแบบตำรวจมาพบผู้พิพากษาผมยาวกว่าตำรวจปกติซึ่งจริงๆเขาเป็นตำรวจภาคสนามซึ่งการเป็นตำรวจภาคสนามแล้วจะตัดหัวเกรียนเนี่ยมันก็คงจะไม่เหมาะกับการปฏิบัติงานภาคสนามสักเท่าไหร่นะคะก่อนที่ผู้พิพากษาอรรถการจะบอกให้คุณตำรวจไปถอนหมายจับแต่ตำรวจเนี่ยปฏิเสธเพราะว่าถ้าออกหมายจับเช้าแล้วถอนหมายจับตอนบ่ายเนี่ยเขาโดนตรวจสอบแล้วเขาโดนคดีแน่ๆจากนั้นค่ะคุณอรรถการก็เรียกผู้พิพากษาเวรที่เป็นคนอนุมัติหมายจับมาถามว่าทำไมถึงอนุมัติหมายจับผู้พิพากษาเวรก็ตอบว่าก็พิจารณาตามหลักฐานแล้วมันสมควรอนุมัติหมายจับก็เลยอนุมัติก็แค่นั้นคุณอรรถการก็ถามผู้พิพากษาเวรว่ารู้หรือไม่ว่าการออกหมายจับบุคคลสำคัญต้องปรึกษากับผู้บริหารศาลก่อนผู้พิพากษาเวรก็บอกว่าไม่ทราบแล้วก็ไม่เคยรู้เรื่องระเบียบของศาลอันนี้ด้วยก็เลยขอดูตัวระเบียบซึ่งสุดท้ายอ่ะก็ไม่ได้มีใครเอาไอ้ระเบียบศาลตัวนี้มาให้ผู้พิพากษาเวรท่านนี้ดูนะคะจากนั้นคุณอรรถการก็ไล่ให้ตำรวจออกจากห้องแล้วก็ตามด้วยการถอนหมายจับค่ะโดยตอนที่ถอนหมายจับอ่ะผู้พิพากษาเวรคนที่เป็นคนเซ็นออกหมายจับตอนแรกอ่ะเขาก็เป็นคนถอนนั่นแหละเขาก็ถามตำรวจว่าอยากให้ระบุเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมในการถอนหมายจับครั้งนี้ไหมซึ่งตำรวจก็บอกว่าเขาไม่ได้มีอำนาจระบุอะไรแต่ผู้พิพากษายังถามย้ำคำถามเดิมอยู่เรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยคุณตำรวจก็เลยบอกให้ระบุไปว่าเพื่อป้องกันการล้มคดีสวอุปกิตขอให้พนักงานสืบสวนสอบสวนออกหมายเรียกคุณอุปกิตภายใน15วันไม่เช่นนั้นจะออกหมายจับแต่จนปัจจุบันค่ะก็ยังไม่ได้มีการออกหมายเรียกหรือออกหมายจับแต่อย่างใดหลังจากที่มีการถอนหมายจับแล้วอธิบดีศาลได้เข้ามาขอโทษตำรวจแล้วก็ผู้บังคับบัญชาเรื่องที่รองอธิบดีใช้วาจาไม่เหมาะสมแล้วเขาก็บอกเพิ่มว่าหากไม่ทำการถอนหมายจับผู้ใหญ่น่าจะตำหนิอย่างแน่นอนซึ่งคุณตำรวจก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าผู้ใหญ่ที่ว่านี่คือใครนะและหลังจากนั้นอีก1สัปดาห์ค่ะคุณตำรวจแล้วก็ผู้บังคับบัญชาของคุณตำรวจคนนี้ก็โดนย้ายค่ะโดยทั้งสองคนระบุว่าการย้ายครั้งนี้เป็นการย้ายที่พวกเขาไม่สมัครใจและมันทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถเข้าไปยุ่งกับคดีของสวอุปกิตได้อีกนะหลังจากเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะแน่นอนว่าประชาชนก็ต้องตั้งคำถามแน่นอนว่าอ้าวก็มันมีระบุไว้ชัดเจนแล้วไม่ใช่หรอว่าตอนถอนหมายจับอะจะต้องมีการออกหมายเรียกใน15วันนะแล้วทำไมทุกวันนี้ยังไม่เห็นจะมีการออกหมายเรียกอะไรเลยทางตำรวจก็ออกมาชี้แจงว่าเป็นเพราะพยานหลักฐานยังไม่สมบูรณ์ค่ะมีเอกสารที่ไม่ใช่ภาษาไทยจำนวนมากกว่า 1,000 แผ่นจะต้องจัดแปลเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยก่อน ซึ่งมันก็แปลกดีตอนแรกมันมีหลักฐานเพียงพอถึงขั้นออกหมายจับได้แต่พอยกเลิกหมายจับไปแล้วจะออกหมายจับใหม่กลับบอกว่าหลักฐานไม่พอเฉยเลยต่อมาค่ะทางคุณอุปกิตได้ยื่นฟ้องตำรวจผู้ทำคดีคนนี้นะคะซึ่งตำรวจคนนี้ก็คือพันตำรวจโทมานะพงษ์วงศ์พิวัฒน์โดยเป็นการยื่นฟ้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางในข้อหาเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งและเป็นเจ้าพนักงานในตำแหน่งเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนสอบสวนคดีอาญาได้กระทำหรือไม่กระทำการเพื่อเป็นการกลั่นแกล้งให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งต้องได้รับโทษทางอาญาซึ่งต่อมาคุณรังสิมันต์โรมได้ออกมาตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการฟ้องในครั้งนี้นะคะเพราะคุณอุปกิตบอกว่าจะฟ้องพันตำรวจโทมานะพงศ์ว่าใช้เอกสารหลักฐานที่เป็นความเท็จในการไปยื่นหมายจับต่อศาลคำถามก็คือแล้วสวอุปกิตรู้ได้ไงว่าตำรวจเขาเอาหลักฐานอะไรไปยื่นกับศาลนะเพราะการขอหมายจับเนี่ยจะมีแค่ตำรวจแล้วก็ศาลที่รู้เท่านั้นนะคะว่าหลักฐานที่เอามายื่นคืออะไรดังนั้นเรื่องนี้แปลว่าคุณอุปกิตต้องมีเส้นสายต้องมีวงในในการสืบรู้หลักฐานเรื่องนี้หรือเปล่าจากนั้นค่ะในวันที่ 27 มีนาคมคุณอุปกิตได้ขอเข้ามอบตัวเพื่อสู้คดีนะคะแต่ว่าตำรวจแจ้งแค่ข้อหาการฟอกเงินแล้วก็การมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเท่านั้นไม่ได้มีการแจ้งข้อหารุนแรงอย่างยาเสพติดซึ่งโทษมันต่างกันมากนะคะเพราะว่าคดีการฟอกเงินเนี่ยโทษจำคุกสูงสุดมันอยู่ที่10 ปีถ้าเป็นสวเพิ่มเป็น2เท่าก็จะอยู่ที่20 ปีแต่ในคดียาเสพติดโทษสูงสุดของมันคือประหารชีวิตนะคะแต่ว่าสุดท้ายคุณอุปกิตก็ถูกฟ้องในคดียาเสพติดอยู่ดีนะจากนั้นค่ะต้นเดือนตุลาคมปี 66 ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ทำหนังสือขอเรียกตัวสวอุปกิตเพื่อสืบสวนสอบสวนในฐานะผู้ต้องหาคดีอาญาแต่ทางวุฒิสภาหรือสวที่แต่งตั้งกันมาโดยคสช.เนี่ยบอกว่าไม่ได้ไม่ให้โหวตกันแล้ว100 กว่าเสียงไม่อนุมัติให้เอาตัวสวอุปกิตไปสืบสวนสอบสวนค่ะโดยตอนนั้นสวอุปกิตออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยนะว่าเนี่ยจริงๆอ่ะเขาอยากเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมมากเลยอยากที่จะออกไปพิสูจน์ตัวเองเร็วๆว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ว่าเพื่อนสวเนี่ยไม่อนุญาตนะสุดท้ายคดีก็ดำเนินต่อมาเรื่อยๆค่ะคุณอุปกิตมีการใช้เอกสิทธิ์คุ้มครองสวในการเลื่อนนัดฟังคำสั่งแต่สุดท้ายวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมาสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดก็ได้อายัดทรัพย์เป็นที่ดินจำนวน 29 แปลงเป็นเงินจำนวน 282 ล้านบาทนะคะแล้วก็จะมีการทยอยอายัดเพิ่มไปเรื่อยๆจากการตามสืบว่าทรัพย์สินอยู่ตรงไหนบ้างแล้วก็มีที่มาเป็นอย่างไรนะซึ่งก่อนหน้านี้ทางปปส.ก็ได้ตรวจสอบทรัพย์สินของคุณอุปกิตไปแล้วประมาณ 80 รายการนะคะและอันนี้ก็คือเรื่องราวความคืบหน้าของคดีในปัจจุบันค่ะสรุปง่ายๆก็คือโดนทั้งคดีฟอกเงินแล้วก็คดียาเสพติดนั่นแหละสำหรับเรื่องราวของคดีนี้เนี่ยโซเชียลมีเดียมีการยกให้เป็นความดีความชอบของทีมก้าวไกลแล้วก็คุณรังสิมันต์โรมที่ขุดเรื่องราวนี้ขึ้นมาจนนำไปสู่การเปิดโปงและการดำเนินคดีกับผู้ที่มีตำแหน่งทางการเมืองใหญ่โตอย่างสวในที่สุดนะ สุดท้ายเกี่ยวกับคดีนี้ค่ะ จากเรื่องราวที่เราเล่าไปอาจจะมีหลายคนสังเกตว่าเฮ้ยทำไมคุณอุปกิตเขาฟ้องไปเรื่อยเลยอ่ะเขาฟ้องเก่งจังเลยอ่ะฟ้องคุณโรมที่ออกมาแฉฟ้องทั้งนักข่าวฟ้องทั้งตำรวจที่ทำคดี จริงๆการฟ้องในลักษณะนี้มันถูกเรียกว่าเป็นการฟ้องเพื่อปิดปากนะคะหรือที่เรียกกันว่า SLAPP ย่อมาจาก Strategic Lawsuit Against Public Participation มันคือการฟ้องร้องที่ปราศจากการแสวงหาความยุติธรรมอันเป็นสาระสำคัญค่ะโดยภาคเอกชนฟ้องเพื่อหยุดยั้งพลเมืองไม่ให้ใช้สิทธิทางการเมืองเพื่อกล่าวโทษพวกเขาอย่างเช่นการฟ้องหมิ่นประมาทจากการพูดถึงข้อเท็จจริงบางประการง่ายๆคือมันเป็นการฟ้องที่เขาไม่ได้หวังว่าเขาจะชนะแต่อยากฟ้องเพื่อปิดปากเฉยๆฟ้องเพื่อกลั่นแกล้งฟ้องเพื่อข่มขู่เพราะสุดท้ายต่อให้ศาลยกฟ้องแต่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องใช้เงินต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้พลังงานเนาะมันเป็นการใช้กระบวนการยุติธรรมเพื่อกดดันจำกัดการแสดงออกเพราะต้องวิ่งเต้นสู้คดีและยุติข้อเรียกร้องจากกลุ่มเคลื่อนไหวต่างๆค่ะอย่างเช่นโรงงานอุตสาหกรรมฟ้องหมิ่นประมาทชาวบ้านที่ออกมาพูดเรื่องผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมจากโรงงานคือทุกคนต้องนึกสภาพแบบชาวบ้านที่เป็นเลียวชาวบ้านจริงๆอะเรายังไม่ต้องพูดถึงค่าทนายในการสู้คดีเลยนะแค่ค่าเดินทางในการที่จะไปรับฟังข้อกล่าวหาบางครั้งมันยังยากที่เขาจะมีจ่ายเลยแล้วมันก็จะมีบางคดีที่เขาใช้วิธีไปฟ้องแบบจังหวัดไกลๆอะประมาณว่าชาวบ้านอยู่เชียงใหม่แต่ไปฟ้องศาลในกรุงเทพอะไรเงี้ยผลกระทบจากการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเหล่านี้ก็จะกลายเป็นเครื่องมือปิดปากประชาชนไปค่ะซึ่งเคสแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในไทยนะมันเกิดขึ้นหลายประเทศรอบโลกเลยแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปัจจุบันเนี่ยก็มีความพยายามที่จะผลักดันพระราชบัญญัติมาตรการการป้องกันการฟ้องปิดปากในความผิดทุจริตต่อหน้าที่และประพฤติมิชอบนะคะหรือว่า anti-SLAPP law สิ่งนี้จะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการป้องกันการฟ้องปิดปากค่ะวิธีการทำงานของมันก็คือพยายามให้ศาลยุติคดีประเภทนี้โดยเร็วที่สุดตั้งแต่ชั้นเริ่มต้นของการพิจารณาคดีเพื่อลดความเสี่ยงความเสียหายแล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้ฟ้องปิดปากนะโอเคค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคดีของสว.อุปกิตหรือว่าสว.ทรงเอนะคะใครมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้นะคะและเหมือนเดิมสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปข่าวสรุปแฮชแท็กแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้านะบ๊ายบาย